เสียงแห่งทุ่งนา สำหรับบางคนอาจธรรมดา แต่สำหรับผมมันคือเสียงของโอกาส ผมเริ่มจากกรงไม้ไผ่หลังบ้าน ใช้ตาข่ายธรรมดา ไม่ต้องลงทุนมากก็เริ่มเลี้ยงได้ ตั๊กแตนปาตังก้า กินง่าย โตไว แค่มีหญ้าสดกับอากาศถ่ายเท ภายในหนึ่งเดือนก็พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิต ขายกิโลละหลายร้อยบาท หรือจะทอดกินเองก็อร่อย กรอบ มัน และมีโปรตีนสูง วันนี้แมลงที่เคยถูกมองข้าม กลายเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัว และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง เพราะสุดท้าย ความพอเพียงไม่ได้อยู่ที่เรามีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่เรารู้จักใช้ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว